สวัสดีครับ พบกับ FIFA Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่นอนนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันได้นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องตลาดนะครับ ก็มาอัปเดตราคานักเตะนะฮะ ตอนนี้นะครับ มาเทียลนะ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง search ราคานะครับผม อ่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะบอกว่า ราคามาเที่ยวต่ำกว่า สี่ ล้านเนี่ยไม่มีแล้วนะ ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์นี้นะฮะ ราคานักเตะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคา สี่ ล้าน ต่ำกว่า สี่ ล้านไม่มีแล้วนะ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็น สาม ล้าน สอง ล้านแปด สี่ ล้าน กัน พึบเลยนะครับ ตอนนี้นะ ก็มี สี่ ล้านนะครับ ราคา สี่ ล้านนะครับ ก็มีประมาณกี่ตัวเอ่ย สอง สี่ หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะฮะ ในตลาด ในตลาดมีแค่ แปด ตัวนะฮะ ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาอัพที่ หก ล้าน ไม่ ไม่ ไม่เกิน หก ล้านนะฮะ อ่า พอไม่เกิน หก ล้านก็จะ เอ๊ะ เมื่อกี้ สี่ ล้านนั้นใช่ สี่ ล้านที่เรา เปิดไปดูหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ก็อยู่ช่วงประมาณนี้ฮะ อ่า ประมาณ ห้า ล้านเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ มีค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ก็ไม่ถึง ยี่สิบ ตัวนะครับ นั่นหมายความว่าราคามาเที่ยวนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ ล้านแล้วนะฮะ ซึ่งเชื่อว่าหลังจบอีเวนต์นี้นะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้า ล้านนะครับ ใครที่เก็งกำไรไว้นะครับ ก็ รอปล่อยหลังจากจบอีเวนต์นี้นะครับ อีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะฮะ ถ้าใคร รีบปล่อยเราก็ตั้งราคาไว้ที่ประมาณ หก ล้านนะครับ ห้าเก้าเก้าเก้า อะไรตามที่เคยตั้งไปนะครับผม หรือ มากกว่า หก ล้านก็ประมาณไม่เกิน หก หกถึงเจ็ด ล้านอ่ะ คิดว่าน่าจะออกนะฮะ ในเร็ววันนะครับ หลังจากจบอีเวนต์นี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ตัว Overall หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้างนะครับ ก็จะมีคูตินโญ่แล้วก็ มีมากิออสนะครับผม เดี๋ยวเราดูคูตินโญ่ก่อนนะฮะ คูตินโญ่ราคาตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ ยัง ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านกว่าไม่ค่อยมีแล้วนะ อยู่ประมาณ แปด ล้านฮะ แปด ล้านนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปด ล้านอยู่นะครับ ก็อาจจะ ขยับมา ขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะ อาจจะอยู่ช่วงประมาณ สิบ สิบ ล้านนิดๆนะครับผม แต่คงไม่ถึง สิบห้า ล้านหรอกนะฮะ ก็ประมาณนี้ราคาคูตินโญ่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูมากินยอสกันนะครับ มากินยอสนะครับ ก็ต่ำกว่า สิบ ล้านเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผม ช่วงนั้นเราก็อาจจะเจอบ้างนะครับผม จะบอกว่าวันนี้เราได้ Arcade Core นะครับ อ่า มันจะมี กัมกัมบอลใช่ไหมที่มันจะได้ Arcade Core หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็ซึ่งได้แค่ หนึ่ง หนึ่งครั้งในในวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ ก็แต่ว่าราคามากินยอสเนี่ยไม่ลง ไม่ลงต่ำกว่า สิบ ล้านแล้วนะฮะ ใครที่ได้ราคา มากินยอส ช่วงก่อนหน้านี้ครับ แปด ล้าน เก้า ล้านอะไรเงี้ยฮะ ก็เตรียมตัวที่จะปล่อย ราคาที่ สิบสอง ล้านขึ้นไปได้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่น่าจะราคาตกนะครับผม เพราะดูจาก ตำแหน่ง ซี บี แล้วนะครับ ก็จะมีพวกลามอสนะฮะ ซึ่งก็ เป็น overall ที่เท่ากันนะ แล้วก็คิดว่าลามอสเนี่ยราคาน่าจะแพงกว่ามากินยอสด้วยซ้ำนะครับ มากินยอสน่าจะขึ้นไปที่ประมาณ สิบสอง ล้านขึ้นไปนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าความต้องการของตลาดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู overall หนึ่งร้อยแปด บ้างนะครับ ของ Greenwood เป็นไงบ้างนะฮะ Greenwood ยังไม่มีใคร โอเค Greenwood จะอยู่ช่วงประมาณ แปด ล้าน แปด ล้านนิดๆนะครับผม แปด ล้าน ส่วนหนึ่งคือเป็นอีเวนท์ที่ทุกคน เล่นแล้วเล่นได้ครับผม ก็เหมือนมีตัวแทนก็มีแค่เมสซี่เนาะที่ overall ที่จะสูงกว่านะครับ นะซานโชก็ยังยังไม่เห็นการ์ดเนาะก็เลย ยังไม่แน่ใจว่า กรีนวูด จะไปแนวทางไหนนะฮะ แต่ว่าราคาก็ต่ำกว่า สิบ ล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดจองบ้าง ราคาเดจองจะต่ำกว่ากรีนวูดนะครับผม ส่วนหนึ่งคือ ซี เอ็ม ในอีเวนต์นี้ค่อนข้างให้เยอะนะฮะ มี อาร์ ดับเบิลยู ก็คือ Right Wing อ่ะ มีแค่ มีแค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ตำแหน่ง ซี เอ็ม อ่ะ มีทั้งเบเนโตซินบา มีทั้งลาฟินยาฮะ ที่ให้ให้ แถมแถมฟรีอ่ะเยอะมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เดจองก็ราคาจะถูกกว่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูตัว อาซากันนะฮะ เดี๋ยวนะ เราต้องเลือกทีมสิ อาซา ก่อนหน้านี้อาซาลงไปที่ประมาณหกล้านนะฮะ ตอนนี้ลองลองลองดูที่แปดล้าน เฮ้ย ไม่มีแล้วครับ อาซา เอ๊ะ หรือว่าเรา search ผิด <laughs> search ผิด อ่ะ อยู่ช่วงประมาณ ราคาขยับมาที่ประมาณ เจ็ด ล้านขึ้นไปแล้วนะฮะ ก่อนหน้านั้นลงไปที่ประมาณ หก ล้าน ห้า ล้าน หก ล้าน ประมาณ หก ล้าน อ๋อ ก็ยังมีบ้างนะฮะ แหลมๆมาอยู่ ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านนะครับ ก็ราคาก็ขยับ เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับผม ในส่วนที่แนะนำถ้าเก็งกำไรนะฮะ ถ้าเจอมากินยอสก็น่าสนใจนะฮะ มากินยอสแล้วก็มาเที่ยวถ้าต่ำกว่า สี่ ล้านนะฮะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม ยังไงก็ลองดูฮะในช่วงก่อนที่อีเวนต์นี้จะปิดนะฮะ เผื่อว่ามีคนแบบเทขายในช่วงนี้ก็เก็บไว้เก็งกำไรได้นะครับผม เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปนอนก่อนแล้วก็ตีสองเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งนะครับผม